สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมเติ้ลเกมเมอร์นะฮะ วันนี้ <coughs> ก็จะมารีวิว mod กันนะฮะรี mod วงจรไฟฟ้า redstone นะฮะ มาจะมีลิงก์ให้ด้วยนะฮะ มา เดี๋ยว มัน lag ทำไมมันอัดคลิปมัน lag ลืมไป มาใช่ไหมมันต้องมีเสียงนี่มานี่ อันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะมันแลนั่นจ้ะ นี่ก็น่าจะเป็น redstone นี่ torch redstone เอาเป็นว่ามันไม่พอเอาแค่นี้อ่ะ โอ้มันอยู่นี่ ไหนวะ งงหมดแล้วใช้ตัว M หายาก นี่แล้วก็เนี่ยอะไรเนี่ยช่างมันมาเรามารีวิวกันก่อน เอาเป็นรีวิวอันดับแรก ประตูอยู่ไหน เฮ้ นี่มอดนี้ยังไม่รีวิวยังทีหลัง ประตูอยู่ไหน เป็นอะไรที่ทำให้กูต้องปวดหัวอยู่นี่ เป็นประตูเหล็กแล้วกันนะฮะแล้วก็ TNT นะครับ <coughs> นี่สมมุติว่าเป็นงี้ใช่ไหม กดไป ใช้บล็อกด้วยนี่วะ เฮ้ยสมมุติว่า <coughs> เปิดเสียงให้สุด สมมติว่าเฮ้ยเพิ่งจะไปตัดไม้มาได้ไม้มาเยอะเลย เข้าบ้านดีกว่า ครับของ บันไลวอก <laughs> งี้นะ ก็ อาจจะแบบ มันได้ยินเสียงทีนะสำหรับแบบส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นเปิดเสียงกันนะมันก็ไม่ค่อยเนียนหรอก นะ มารีวิวระดับลำดับต่อไปนี่อันนี้มันจะเป็นแบบสลามใช่ไหมฮะ ใส่สลามด้วยใส่ ก็ยังมี ก็ยังมีที่เขายังไม่ทำนะฮะคือเสียงนะฮะ ไม่มีเสียงคือเสียงแบบมันไม่ใช่อันที่จริงอ่ะมันจะดังแซกแซกแซกอย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่ไม่ดังนะฮะ เนี่ยมัน เนี่ยไอเครื่องเนี่ยมันไม่ดังนะมันไม่ดังแซกแซกแซก นี่มันเป็นสลามใช่ไหมสมมติว่าวางบล็อกใช่ไหม ปุ๊บ มันจะติดเลย มันจะติดเลยเฮ้ยอันนี้ได้แล้วอันนี้มีเสียงนะฮะ อันนี้มีเสียง มันจะติดอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นอันนี้มันจะไม่ติดนะอันเนี้ย เนี่ยมันจะผลักนะ นี่อันนี้ไม่มีสาระนะ มันจะผลักไปเลยฮะ นะมันจะผลัก มาก็จะมาสอนทำกับดักด้วยนะ สมมตินะ แบบ คนขี้สงสัยนะ มา ไหน อยู่ไหน what the fuck ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่เปล่าวะ นี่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 สมมติว่าคนแบบ เป็นคนแบบขี้สงสัยนะฮะ นี่อย่างนี้เลย แบบนี้เลย แบบนี้เลย แบบนี้แม่งเลยนี่อย่างนี้นะฮะ redstone มา โอ้ยผมว่าไม่ใช้ตัว M ดีกว่าว่ะ สับสนวุ่นวาย เดี๋ยว ขอปิดตัว M ก่อน นะ ตัว M แม่งกวงส่งติงสุดๆเลยนะฮะ ก็มันน่าอยู่วันเดียวกันเนี่ยโอ้แล้วไหนตัว M นี่ กดตัวไหนวะเดี๋ยวไปกดลบ เอ้ย no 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 นี่ปิดไว้ก่อน มาดูกันต่อ โอ้ยอย่าค้างแบบนี้สิไม่ชอบเลย มาแล้ว เหมือนเดิมนะ จึ๊บมา ตัวเอ็มไม่มีละชื่นใจขึ้นหน่อย โอ้แล้วกูก็จะค้างแบบนี้เอ้ามึงค้างหาเพ่ หาเพ่มึง ค้างทำไม เด้ง เฮ้ยเด้งเลย โอ้ปูมา โอ้ปูเดินมาเด้งเลย โอ้ปูเดินมา block launcher เด้งเลยโอ้โหปูไอ้ปูจะเดินมาทำไม block launcher เด้ง โอเคได้แล้วกดกลับไป ไม่เด้งละโอเค วาง redstone นะครับ วาง redstone ของเราแบบเรากด shift ไว้นะคะแบบระยะไม่ไกลเท่าไหร่นะแบบมีที่กำบังไว้นะฮะ นี่นะให้ดูนะ ไม่ค่อยเนี่ย โอ้ มึงจะขอหาพี่มึงเหรอ อัดคลิปไปด้วย ไอ้นั่นไปด้วย มันอัดคลิปไปด้วย รีวิว เอ้ย อัดคลิปไปด้วย ทำให้ดูไปด้วย มันท่าจะค้างอะ <coughs> ดังแกรกไง หักนิ้ว ดังกึก โอ้ อันนี้หักไม่ได้ อันนี้เจ็บ โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ เป็นไง เสียเลย เฮ้ย มา ตึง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  อันนี้เข้าไปเลยนะ ปุ๊บ คราวนี้สำเร็จแบบ สมมติว่าคุณทำแผนการไว้แล้ว เฮ้ย วันนี้กูจะต้องฆ่าน้องกูให้ได้เงี้ยนะ โหดร้ายนะ โหดร้าย เออ อันนี้อยู่ครบเลย กูจะฆ่าน้องกูให้ได้ กูจะฆ่าน้องกูให้ได้วันนี้ อย่างเงี้ยนะ แบบโหดร้ายอะ แบบว่าโหดร้ายอะ ว่าวันนี้กูจะฆ่าน้อง นี่อย่างนี้นะ แบบเป็นที่หลบกำบังนะ แบบหลบอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย กูจะฆ่าน้องกู เฮ้ย มันมาแล้ว หลบ เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย ได้เวลา เอ้ย กดชิปอยู่ วิ่งสู้ฟัด อุ้ย ไอ้น้องเวรตายแน่ ค้างเลย ตายของจริง แปว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย